มีเรื่องจีเล่าให้ฟัง เพื่อนถามหลายคนแล้ว ว่าหญิงแอน เธอได้ผัวหลังได้ปรือ สายฝอบอกตรงๆ คนไทยใครไม่เอา เราอยู่โลกสุนึกออกมาอยู่โลนอยู่โลนไม่สวยอันดำหน้าบานดำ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 มาก ดำมันกลวยมกลืม ก็เลยได้ฝรั่งแก่ ที่จริงนั้นฝรั่งมาจีบหลายคนแต่กลัว เพราะกลัวมันน่ะไข่ใหญ่กลัวค่ะ ก็เลยตัดสินใจ มาเอาลุงจรคนแก่ คิดว่าคนแก่ไข่ไม่ใหญ่ <laughs> เพื่อนติดต่อให้ ตอนนั้นทำงานอยู่ในห้าง บางลาป่าตอง ขายของยีนสวยๆค่ะ ใส่สั้นๆดากออก นึกออกไหมอ่ะ อ่า ทีนี้อยากรู้กันแล้วใช่ไหม อ่า ทีนี้ได้คำตอบแล้วใช่ไหมว่าพบกันหรือ เพื่อนติดต่อมาให้ค่ะ เพื่อน เพื่อนติดต่อมาให้ อ่า ถ้า ถ้าหาเองก็ได้นะ แต่กลัว กลัวว่าไข่ใหญ่ไงสุดท้ายค่ะ ไม่น่ากลัวอย่างที่คิด